อันนี้คือต้นถั่วลิสง นี่ฟักทอง <laughs> คลิปที่แล้วถามว่าเก็บได้ แล้วมีคนถามว่าเก็บได้หรือยัง แล้วมีคนมาบอกว่าเม้นบอกว่า เอ่อ เก็บได้แล้วนะคะ ก็จะพาเก็บเนาะ ก้านใหญ่มากทุกคน นี่ อุ๊บ หนักเหมือนกันนะเนี่ย ฟักทองจ้าทุกคน เต็มตะกร้า ลูกเดียว มาขุด มาขุดมันฝรั่งยังพอมีเหลืออยู่นะคะ ลืมค่ะ พอดีขุดไปไม่หมดแล้วลืมว่ามันยังมีอยู่ตรงนี้เนาะ ได้อยู่นะ อันนี้จะเป็นมันฝรั่งพันธุ์สีแดงค่ะ ก็จะไม่ใช่พันธุ์ที่มันเอาไว้ทอด อ่า เป็นแบบชิปบางๆนะคะ เป็น อ่า สำหรับต้มแล้วก็กินย่างกระทะนะคะ กินคู่กับพวกสเต็กอะไรพวกนี้ มันจะหนึบๆอร่อยดีค่ะ ถ้าสนใจก็ลองหาปลูกกันดูนะคะ สีแดง ก็คือรสชาติดีอยู่ บางคนเห็นลูกเล็กๆอย่างนี้ไม่กินนะ แต่ว่าเราชอบ เอาไปย่างกระทะอร่อยมากทุกคน ข้างๆมีฟักทองด้วย <laughs> เดี๋ยวจะเก็บไปเหมือนกัน เก็บไปฝากเพื่อน อืม น่าจะหมดแล้ว เหลืออยู่กอเดียวเนาะ เดี๋ยวดูตรงนี้ แอดมินก็ไม่ค่อยมีเวลานะทุกคน นี่แหละ ทำงานก็แบบนี้ ว้าย เต็มเลย <laughs> ไม่ใช่มันฝรั่งนะ พิทากอะทุกคน ตัวใหญ่มาก ถ้าอยากเห็น เดี๋ยวเอาอันนี้จับให้ดู นี่คือทากเมืองนอกนะทุกคนนี่หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ เนี่ย มันจะ <laughs> บางคนก็อาจจะขยะแขยงเนาะแต่ว่าเราเห็น เราชินแล้วค่ะ เขาก็มาหากินตามภาษาเขาแล้วเนาะ ตรงไหนชื้นตรงไหน หมักเขาก็อยู่ตรงนั้น อู้ตัวใหญ่มาก ตรงนี้ไม่น่าจะมีแล้วมั้งอู้อู้อันนี้มันหวานทุกคน เอามาฝังไว้เล่นๆเขาเกิดเฉยเลย อืมฟักทองแก่แล้วลูกไม่ใหญ่มาก มันเป็นพันธุ์ที่ลูกแค่นี้แหละทุกคน อ่ะเก็บง่ายๆนี่ แต่ว่ามันแก่แล้วนะ ไซส์มันจะประมาณนี้แหละ อืม เดี๋ยวเราจะไปทำแกงกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเก็บลูกนี้ด้วย อืม งาม พอดีจะไปเยี่ยมเพื่อนจะไปเล่นกับเพื่อนเนาะมีอยู่ ไม่กี่คนแต่ก็ <laughs> นี่แหละก็มีอะไรก็แบ่งกันกิน นี่ไซส์กำลังดีเลยค่ะทุกคน ฟักทองของเรา อันนี้คือเคลนะทุกคนคะน้าใบหยิก มันจะออกม่วงๆเนาะก้านม่วงๆเนี่ยยิ่งหนาวยิ่งสวยค่ะทุกคน มันมีคะน้าใบหยิกแล้วก็ข้างๆอันนี้ ก็คือคะน้าไดโนเสาร์ ก็หมายถึงว่ายิ่งหนาวมันยิ่งงามแล้วหน้าหนาวเราก็จะมีผักกินนะคะ อืม เนี่ยปลูกแค่นี้กินได้ตลอดเลยนะทุกคนก็คือเราจะเด็ด จากข้างล่างเนาะเนี่ย ก้านข้างล่างเนี่ยค่ะเด็ดขึ้นไปเรื่อยๆมันก็จะยิ่งสูงยิ่งสวยนะคะ นี่ คะน้าไดโนเสาร์ คะน้าใบหยัก ข้างๆนู่น <laughs> ก็มีข้าวโพดนะกะว่าจะหักแต่ยังไม่ได้หักเลย มีข้าวโพดเนาะ ปลูกไว้ไม่กี่ต้นค่ะปีนี้กลัวกินไม่ทันค่ะ โอ้ มันใหญ่เร็วมาก ต้องเก็บแล้ว บวบฝรั่ง ดูข้างๆ ข้างๆก็มีอีกนะเนี่ย สองสามวันเนี่ยมันก็จะยืดแล้วเนี่ย แต่ก็ดีนะปลูกแล้วแบบได้กินตลอดฤดูกาลเลยค่ะ เขาก็จะให้ลูกมาเรื่อยๆจนบางบางทีก็กินไม่ทัน ก็เดี๋ยวเก็บไปฝากเพื่อน ตรงนี้คือดอกอัญชันนะคะ น้องโตไม่ทันหนาวค่ะ โตช้ามาก ก็อดดูอดอดเก็บดอกอัญชันไปนะคะ ปีนี้ อ่ะ เดี๋ยวเก็บถั่ว ก็เดี๋ยวเลือกเอาลูกที่มันยังไม่แก่มากเนาะ เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกกะปิ อันที่แก่ๆเดี๋ยวเราจะเก็บไปด้วยเหมือนกัน แต่ว่าจะเอาไปต้มกิน กิน อ่า เม็ดมันนะคะ มันก็จะมันๆอร่อยดี ได้แบล็คเบอร์รี่หลงฤดูมานิดนึง ถ้าดึงก็คือขาดหมดเลยโห ลูกนี้ใหญ่มาก แบบนี้เดี๋ยวเอาไปต้มกินเม็ดเนาะ เพราะว่าแก่แก่แก่ แก่เหมือนแอดมินเลย อันนี้ยังพออ่อนๆ พอได้พอได้อันนี้ ยังไม่แก่เกิน ดอกถั่วนะคะ เป็นสีแดงๆแบบนี้เนาะ ลมพัด อากาศหนาวแล้ว มาทางนี้มาดูพริกอุ้ยติดลูกกับเขาด้วยเนี่ย ปลูกที่หลังชาวบ้านเนาะ คือเคยเคยลงรุ่นแรกแล้วคราวนี้มันหนาวอากาศมันแบบว่า ขึ้นขึ้นลงลงน่ะทุกคนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนเนาะเราก็เลยแบบลงไม่ถูกว่าเป็นช่วงไหน ก็เลยอ่ะโรยเม็ดแล้วเห็นมันขึ้นก็คือขุดแยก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 เนาะเอามาลงแบบมั่วๆนะ นี่ มีหน่วยด้วย อันนี้ก็คือหมักเขียเป็นดอกแล้วทุกคน เขาบอกว่าให้ลิดใบใช่ไหมอ่ะเราลิดใบออก เขาบอกว่ามันมัน จะช่วยให้ติดลูกอ่ะเราก็ลิดออกอ่ะ ซอยเพลิน เอา เก็บใบออก ติดลูกเยอะๆนะ อยากกินมะเขือเป็นของตัวเอง นี่ บอกว่าให้ลิดใบออกเนาะ อ่ะ โอเคไหมเนี่ย อันนี้สักหน่อยหนึ่ง อืม ดูตรงนี้ตรงนี้ยังแบบ กำลังแตกเนาะไม่รู้มันจะติดลูกทัน ก่อนหนาวหรือเปล่าเนาะ อันนี้ไม่รู้อะไรวิ่งโดนเนาะตรงนี้มันแยกไปนิดนึงเดี๋ยวจะมัดติด เสาหลัก นี่ติดลูกเหมือนกันทุกคนปลูกแบบขี้เล่ขี้เล่ปลูกแบบว่าสมบุกสมบันมากก็ยังให้ลูกให้อันนี้เนาะอุ๊ยอันนี้ติดลูกด้วยทุกคน พันธุ์อะไรไม่รู้เราลืม อุ๊ย เดี๋ยวดูข้างล่าง ว้ายมีลูกด้วย ดีใจมาก ตรงนี้ก็ ต้นใหญ่อลังการมากสวิตชาร์ดถ้ายืนก็คือครึ่งคนนะคะ สูงมาก นี่ โหยาวใหญ่มาก แต่ว่าเราก็ไม่ได้กินหรอก นานๆจะเก็บไปทำแบบต้มจับฉ่ายแต่แต่ถ้าทำต้มจับฉ่ายอะอร่อยนะทุกคน สวิตชาร์ด อือหื มีสีขาว ไม่ค่อยได้รดน้ำเลย มัน มันขึ้นเองแล้วมันก็สวยเอง อุ้ยดูต้นนั้นมี มีหัวด้วย อ่ะ ตรงนี้มีแขนงคะน้า อ่า ให้ดูนี่ มีโหระพานิดหน่อย ก็คือเขาบอกยิ่งเด็ดยิ่งแตกแล้วเดี๋ยวจะเด็ดเอาไปใส่แกงฟักทอง นี่ ตะไคร้เพิ่งจะลงก็แตกแล้วเนาะ